สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดอุบลราชธานี เวลา 9:52 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศรีโคตบูรณ์มหาวิทยาลัยนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา 2563 โดยปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 1,006 คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตเมื่อจบการศึกษาชีวิตเปลี่ยนแปลงจากวัยเรียนเป็นวัยทำงานในการประกอบอาชีพการงานและการดำเนินชีวิตนอกจากความเก่งกาจสามารถแล้วปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่จะช่วยเกื้อกูลให้บัณฑิตประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตมั่นคงปลอดภัยได้แก่สติคือความระลึกรู้ตัวว่าตนเองกำลังทำอะไรไม่เลอะเลือนเผลอไผลเมื่อมีสติปัญญาที่จะพิจารณาว่าการกระทำนั้นๆเป็นคุณหรือโทษก็จะเกิดตามมาที่เรียกว่าสัมปชัญญะมักกล่าวร่วมกันว่าสติสัมปชัญญะ ผู้มีสติย่อมเป็นผู้มีความยั้งคิดพิจารณาสิ่งที่จะทำคำที่จะพูดว่าถูกต้องสมควรหรือไม่เป็นประโยชน์หรือก่อให้เกิดผลเสียแก่ตนหรือเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ทั้งจะช่วยให้ไม่เป็นผู้ประมาทสติจึงเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งไม่ให้คนเราคิดและทำสิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์ขอให้บัณฑิตทั้งหลายสังวรระวังในเรื่องที่กล่าวมานี้และควรฝึกตนให้เป็นผู้มีสติอยู่เสมอก็จะส่งผลให้เป็นความสุขความสำเร็จเป็นประโยชน์เกื้อกูลทั้งแก่ตนตลอดจนผู้อื่นที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกัน เวลา 13:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา 2563 โอกาสนี้พระราชทานรางวัลรัตโนบลประจำปี 2564 จำนวน 2 คน ซึ่งเป็นผู้ที่มีผลงานทางวิชาชีพที่มีคุณภาพอันเป็นที่ยอมรับของชุมชนสังคมประเทศชาติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชาประวัติศาสตร์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม 3,183 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าในปัจจุบันนี้การสื่อสารมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา การที่วิทยาการและนวัตกรรมด้านการสื่อสารเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมากทำให้คนทั่วโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกและรวดเร็วจนดูเสมือนว่าโลกของเราแคบลงการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ก็สามารถทำได้ในวงกว้างส่งผลดีทั้งในด้านเศรษฐกิจการแพทย์การสาธารณสุขการศึกษาเป็นต้นอย่างไรก็ดีเราปฏิเสธไม่ได้ว่าผลกระทบในทางลบก็มีมากดังเช่นการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงไม่ถูกต้องก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดโทษบัณฑิตทุกคนได้รับการศึกษาอบรมมาดีแล้วจึงต้องรู้จักใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการแยกแยะความถูกความผิดความจริงความเท็จความควรไม่ควรข้อมูลข่าวสารใดที่น่าสงสัยก็ยังไม่ควรเชื่อแต่ต้องพิสูจน์หาข้อเท็จจริงบัณฑิตต้องรู้เท่าทันการสื่อสารและการใช้การสื่อสารด้วยความประสงค์ดีใช้ในทางสร้างสรรค์ในทางที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนแก่สังคมและแก่ประเทศชาติหากบัณฑิตทุกคนยึดถือปฏิบัติได้ดังนี้ก็จะเท่ากับมีส่วนช่วยจรรโลงสังคมและประเทศชาติให้มีความสุขสงบมีความเจริญมั่นคงและยั่งยืน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอุบลราชธานีอาทิผ้าไหมกลุ่มโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอบุญทริกผ้าฝ้ายย้อมครามวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตผ้าย้อมครามและแปรรูปอำเภอนาตาลก๋วยจั๊บยวนแปรรูปและหมูยอ เวลา 18:32 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานนำคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จากนั้นทรงเปิดโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นำร่องเป็นโครงการแรกที่เขื่อนสิรินธรมีขนาดกำลังผลิต 45 เมกะวัตต์เป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกโดยติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์บนพื้นที่ผิวน้ำประมาณ 450 ไร่ซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำจากเขื่อนที่มีอยู่เดิมมาผลิตไฟฟ้าในช่วงที่ไม่มีแสงแดดโดยกฟผ.ได้นำระบบบริหารจัดการพลังงานร่วมกับระบบพยากรณ์อากาศมาควบคุมและบริหารจัดการเพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้กับระบบผลิตไฟฟ้าทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้นานขึ้นโดยโรงไฟฟ้าได้เริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์แล้วเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ซึ่งนอกจากจะช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานของประเทศไทยแล้วยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ต่อจากนั้นทรงเปิดอาคารสิรินธารประภากร ภายในจัดแสดงนิทรรศการ 50 ปีเขื่อนสิรินธรสู่ความรุ่งโรจน์จากสายน้ำและแสงแดดนำเสนอประวัติความเป็นมาการก่อตั้งเขื่อนสิรินธรที่เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2511 โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2514 และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระนามของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นชื่อเขื่อนแห่งนี้นามว่าเขื่อนสิรินธร นอกจากนี้ยังจัดแสดงความรู้ด้านพลังงานและมีพื้นที่ใช้งานอเนกประสงค์รองรับประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมโดยออกแบบอาคารเป็นรูปทรงโค้งตามแนวแสงอาทิตย์ด้วยแนวคิดการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกสะท้อนถึงพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยอาคารเชื่อมต่อกับเส้นทางเดินชมธรรมชาติมีลานกว้างทรงกลมรูปดอกบัวสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งได้พัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 1 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เวลา 12:57 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 1 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง Immuno-Oncology ซึ่งเป็นการรักษามะเร็งโดยใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง ในการนี้ทรงบรรยายถึงหลักการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย โดยระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อให้กำจัดสิ่งแปลกปลอม ซึ่งก็คือเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกาย จัดเป็นแนวทางใหม่และเป็นอีกทางเลือกในการรักษามะเร็งที่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อย และยังช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นกว่าการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือการฉายรังสี จากนั้นทรงบรรยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานให้แพทย์ประจำบ้านเกิดความเข้าใจได้ง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งแบ่งเป็น2แบบคือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิดและภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งร่วมกันทำงานเกี่ยวข้องใกล้ชิดกันโดยมีระบบการเฝ้าระวังของภูมิคุ้มกันที่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างเซลล์ปกติของร่างกายและเซลล์ที่ผิดปกติได้ โดยปกติเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันจะไม่ทำลายเซลล์ของร่างกาย เนื่องจากมีความสามารถในการจดจำเซลล์ของร่างกายได้ จึงสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียไวรัสและสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ เซลล์ต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดจะทำให้เกิดการตอบสนองในลักษณะภูมิคุ้มกันทั่วไป สามารถจำแนกคุณลักษณะในระดับโมเลกุลที่อยู่บนผิวเซลล์ของเซลล์แปลกปลอมหรือเซลล์ผิดปกติโดยไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัสสิ่งเหล่านี้มาก่อน และส่งสัญญาณไปเรียกเซลล์อื่นๆของระบบภูมิคุ้มกันให้มายังตำแหน่งนั้นเพื่อร่วมกันโจมตีและกำจัดเซลล์แปลกปลอมออกไปอย่างรวดเร็วแต่หากการทำงานของภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอก็จำเป็นต้องใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้นซึ่งจะมีการพัฒนาความจำถึงการสัมผัสเซลล์แปลกปลอมนั้นมาก่อนทำให้เกิดการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อสัมผัสอีกครั้ง โอกาสนี้ทรงยกตัวอย่างกลไกการทำงานและการตอบสนองของเซลล์ชนิดต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นโดยทรงเน้นถึงความสำคัญที่ระบบภูมิคุ้มกันสามารถจำแนกได้ว่าเซลล์มะเร็งที่เกิดจากเนื้อเยื่อในร่างกายเจ้าของนั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมแม้ว่าเซลล์มะเร็งนั้นจะเคยเป็นเซลล์ปกติที่อยู่ในร่างกายและกำจัดเซลล์แปลกปลอมออกไปจากร่างกายโดยที่ไม่ทำลายเนื้อเยื่อตนเองและทรงยกตัวอย่างแอนติเจนเซลล์มะเร็งที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันแอนติเจนเหล่านี้สามารถเป็นตัวบ่งชี้มะเร็งที่ใช้ในการวินิจฉัยโรค
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญอดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำ ที่ห้องรัตนจันทสรวรคุรุฐานองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคลวัดปากน้ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำซึ่งมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ 96 ปีพรรษา 77 โดยทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์มีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน 7 วัน 50 วันและ 100 วัน สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2468 ที่จังหวัดสมุทรปราการบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปีที่วัดสังฆราชาต่อมาปี 2488 ได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำโดยสนใจศึกษาและปฏิบัติสมถวิปัสสนาจนสอบพระปริยัติธรรมและนักธรรมได้ 9 ประโยคตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างคุณูปการแด่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนามากมายอาทิด้านงานปกครองงานการศึกษาและงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมและประธานสมัชชามหาคณิสสร
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2565 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2565 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่ภาคเหนือ ณพื้นที่ฐานกู่เต็งนายงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและที่ฐานปฏิบัติการแปกแซมอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่รวม 400 ชุดด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ในการพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและด้วยความตั้งใจเพื่อป้องกันประเทศชาติให้มีความมั่นคงโดยในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังผาเมืองรับผิดชอบอำเภอชายแดนจำนวน 24 อำเภอในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านอุตรดิตถ์และพิษณุโลกความยาวตลอดแนวชายแดนทั้งทางบกและทางน้ำรวมกว่า 933 กิโลเมตร ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2565 จำนวน 200 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนณฐานปฏิบัติการช่องทางนาป่าแปกอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและที่ฐานปฏิบัติการแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยพื้นที่ชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตากอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังนเรศวรรับผิดชอบในอำเภอชายแดน 5 อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอชายแดน 7 อำเภอของจังหวัดตาก
เรียนเชิญท่านองคมนตรีได้
โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติให้แก่เจ้าหน้าที่และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
เจริญชัย
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในโอกาสวันประสูติครบ 100 ปี วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคาร 100 ปีสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารส่งบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในโอกาสวันประสูติครบ 100 ปีซึ่งมูลนิธิจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงงานในมูลนิธิมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปีเพื่อประโยชน์สุขแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสอย่างแท้จริงเป็นผลให้มูลนิธิเจริญก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นสามารถดำเนินงานบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยกับหม่อมละอสิริสัมพันธ์ทรงรับเป็นประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าสืบต่อจากหม่อมงามจิตบุรฉัตรตั้งแต่ปี 2527 และสิ้นพระชนม์เมื่อปี 2541 สิริพระชนษา 76 ปี พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลทรงรับเป็นประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเมื่อปี 2541 และสิ้นพระชนม์เมื่อปี 2552 สิริพระชนษา 88 ปี ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี 2553
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับและสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงการจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรวมทั้งเพื่อสืบสานศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือประชาชนและปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีภารกิจปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่การเกษตร 10 จังหวัดและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำรวมถึงดูแลรับผิดชอบการปฏิบัติการฝนหลวงให้กับลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลจากผลการปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 ตุลาคม 2564 ได้ขึ้นบินปฏิบัติการ 158 วัน 878 เที่ยวบินมีวันฝนตก 158 วันพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์ 43 ล้านไร่ ในตอนบ่ายได้ร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 3/2564 มีวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิการสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ตอนบนและพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวงความก้าวหน้าการดำเนินการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดตากที่ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วร้อยละ 48.97 คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2565 ความก้าวหน้าด้านความร่วมมือด้านฝนหลวงต่างประเทศในปี 2564 มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับประเทศจีน มองโกเลีย และอินโดนีเซีย เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้การวิจัยร่วมกัน และการถ่ายทอดเทคโนโลยีฝนหลวง นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้เป็นผู้ประสานงานหลักในการจัดตั้งศูนย์การดัดแปรสภาพอากาศอาเซียนด้วย จากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำโครงการแก้มลิงกุดน้ำใสหนองบัวหนองยาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสแกซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2554 เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรซึ่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ปฏิบัติการฝนหลวงในการเติมน้ำให้แก่โครงการและสามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่กว่า 700 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตร 1,500 ไร่
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญชุดกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวที่จังหวัดสกลนคร ที่อาคารอเนกประสงค์สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพรรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญชุดกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวรวม500ชุดพร้อมทั้งจัดหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาบริการประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจโดยมีนายดำรงสิริวิชยะอิ่มวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นผู้แทนในการรับมอบก่อนลงพื้นที่เยี่ยมบ้านพร้อมเชิญชุดกันหนาวพระราชทานและกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยสูงอายุติดบ้านติดเตียงรวม3คน จังหวัดสกลนครได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศหนาวเย็นทั่วทุกพื้นที่เป็นประจำทุกปีประกอบกับลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดซึ่งทางตอนเหนือเป็นที่ราบสูงมีป่าไม้ทางตอนใต้เป็นที่ราบสูงเชิงเขาทำให้มีสภาพอากาศหนาวเย็นจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวในพื้นที่อำเภอวานรนิวาสมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวและมีความต้องการเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมากจากพื้นที่ทั้งหมด 14 ตำบล 183 หมู่บ้าน
ใครดูแล